ราศีพฤษภ ดวงชะตาในเดือนธันวาคม เป็นจุดของชีวิตที่มีการเปลี่ยนแปลงเพื่อไปสู่ความรุ่งโรจน์ และรุ่งโรจน์ต่อไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฟันธง ราศีพฤษภในเดือนธันวาคม ชาวราศีพฤษภเห็นได้ชัดมีจุดจังหวะของชีวิตที่คึกคักโดดเด่น จะเหนื่อยบ้างแต่แรงไม่ตกนะปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนใหญ่ของชาวราศีพฤษภตั้งแต่เมษายนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้และปีหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วยาวๆไปเนี่ย ดวงโคตรดีดวงจะมีจุดของการขยายการเริ่มต้นโอกาสแห่งความสำเร็จบนการเปลี่ยนแปลง และโดยเฉพาะเดือนธันวาคมนะ จะมีจุดของการเปลี่ยนแปลงที่เป็นความสำเร็จจากแดนไกลความสำเร็จที่มีช่องทางกับจีน กับการค้าขายในต่างประเทศ ผ่านสื่อต่างๆแต่ก่อนเนี่ยการที่คุณ จะค้าขายกับต่างประเทศเนี่ยง่ายหรือยาก คนสักคนหนึ่งเนี่ยจะต้องค้าขายกับต่างประเทศตามที่ผมเรียนมาเขาเรียกว่าเศรษฐศาสตร์การค้าระหว่างประเทศเนี่ยมันต้องทำชิปปิ้งมันต้องทำการซื้อขายล่วงหน้ามันมันยาก ทีนี้มันย่นย่อหมดแล้ว คุณค้าขายผ่าน eBay Shopee Lazada สารพันมันนั่นคือคุณค้าขายต่างประเทศแล้ว ง่ายเห็นไหม เรียนรู้ดิถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นเห็นได้ชัดใครเป็นคนยุคเก่าเหมือนยุคอายุห้าสิบขึ้นน่ะแล้วไม่เรียนรู้เทคโนโลยีของโลกนะ คุณจะเริ่มเหมือนกับเป็นไดโนเสาร์ที่ค่อยๆตายแล้วหมดยุคสมัยของเรา จารย์ใช้การเรียนรู้ จ้างครูมาสอนมาอบรม ให้ความรู้เรื่องต่างๆให้ความรู้เรื่องต่อต่อให้ความรู้เรื่องโซเชียลให้ความรู้เรื่อง เอ ไอ มันต้องพัฒนาไหมอ่ะ ไม่พัฒนาก็จบเฮดิ เรายังอยู่กับโลกใช่ไหม เราจะปลูกกล้วยปลูกอ้อยแล้วก็รอให้คนมาซื้อเหรอ ทำไมไม่ไลฟ์สดให้คนเขาดูว่าเราปลูกอะไร ลงดินยังไง ตอนนี้ขึ้นเป็นต้นมีออกเครือแล้วให้จองได้เลย แปรรูปแล้วแปรยังไงไปขายใน eBay ขายในสื่อโซเชียล Shopee Lazada เห็นไหมนี่คือโลกของการเปลี่ยนแปลงเราไม่เปลี่ยนแปลงตายจบ ผมบอกได้เลยจบ ซึ่งผมก็อายุห้าสิบสามผมก็ยังพัฒนาและเปลี่ยนแปลง เพราะทุกอย่างมันมีเกิดดับ เปลี่ยนแปลงคุณไม่เปลี่ยนแปลงจบไม่เรียนรู้การเปลี่ยนแปลง จำไว้นะนี่คือความจริงนะที่บอกกันเตือนกันเลยนะเพราะปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจะเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของโลก มาตรการทางการเงิน มาตรการในการแลกเปลี่ยนเงินตรา ผลประโยชน์ต่างๆมันมีการกลุ่มรวมกลุ่มของ การทำธุรกรรมในโลกมีกลุ่มใหม่เกิดขึ้นกลุ่มบริก กลุ่มบริกเนี่ย ไม่ใช่กลุ่มอาเซียนนะกลุ่มบริกจีนเป็นเจ้าพ่อใหญ่ เพราะนั้นเนี่ยแล้วเราต้องดูภาพลักษณ์เรากับจีนเป็นยังไงในกลุ่มต่างๆที่เป็นหัวหอกในการนำนี่แหละ เพราะฉะนั้นเห็นไหมมันมีข้อมูลเราต้องเรียนรู้ถ้าเกิดเราต้องอยู่ในโลกเข้าถึงธรรมไม่ใช่ฟังและเข้าถึงธรรม ตื่นรู้ในธรรมไม่ใช่แปลว่าฟังแล้วตื่นไม่ใช่ มันต้องปฏิบัติให้เป็นมรรคเป็นผลในตนแล้วจึงจะเกิดอันนั้นเป็นชั้นความคิด แล้วนั่นน่ากลัวเพราะที่ในความเป็นจริงเรายังต้องพึ่งอะไรอยู่มากมาย ที่เป็นวัตถุเป็นสถานเป็นบุคคลเป็นเรื่องราวในทางโลก แต่พอฟังแล้วเราบอกโอ้ยเราเข้าใจแล้วเราบรรลุมันไม่ใช่บรรลุดิชีวิตจริงคุณต้องตื่นมาคุณยังต้องมาเจองาน มันต้องเจอผู้ร่วมงานมันต้องเจอองค์ประกอบของการ ลงมือทำยุทธศาสตร์การแข่งขัน กำไรขาดทุนถูกต้องไหมมันมีใครว่าฟังธรรมแล้วพรุ่งนี้หลุดพ้นแล้วไม่มีเวลาเจอเรื่องอะไรมันก็จะต้องไหว้อธิษฐานทำไม่ทำแล้วคุณจะเอาจิตไปวางไว้ตรงไหนจิตมันเกิดมันดับ นั่นแหละมันยังไม่ถึงนะมันไปไม่ได้หรอก เพราะฉะนั้นพฤษภราศีพฤษภ ดวงชะตาในเดือนธันวาคม เป็นจุดของชีวิตที่มีการเปลี่ยนแปลงเพื่อไปสู่ความรุ่งโรจน์ และรุ่งโรจน์ต่อไปในปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดฟันธง เพราะฉะนั้นพฤษภน่าชื่นใจ เห็นแล้วเป็นกำลัง ว่าพฤษภจงมีความหวังและกำลังใจอย่าท้อแท้และ หมดกำลังใจเพราะตั้งแต่ที่ผ่านมาเนี่ยนะ คือคุณทำอะไรหลายอย่างแล้วรอผล รอผลแต่คุณไม่ได้นอนรอเพราะคุณก็ทำต่อไปนั่นแหละ ทีนี้อย่าท้อในช่วงปลายปีอย่าแผ่ว ทำและทำต่อไปลุกและลุกต่อไปลุยและลุยต่อไปก็จะมีมุมที่จะประสบความสำเร็จ งานที่เกี่ยวข้องกับสินค้าบริการเสื้อผ้าอาหารมุมในสิ่งใดๆของการงาน เพราะฉะนั้นเห็นได้ชัดว่าชาวลัคนาราศีพฤษภแบบภาพรวมนะชาวราศีพฤษภมีจุดจังหวะของความรุ่งโรจน์และโดดเด่น ตั้งแต่ประมาณต้นเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมา จนถึงวันที่สี่ธันวาคมเนี่ยดาวประจำตัวของชาวราศีพฤษภโคจรเป็นมหาจักรแม้มันอยู่ในมุมมรณะ แต่พอห้าธันวาดาวประจำตัวของชาวราศีพฤษภจะโคจรเข้าราศีมังกรเป็นราชาโชคในเรือนสุภะเรียกว่าตนุสุภะเป็นจุดแห่งความสำเร็จจุดแห่งความรุ่งโรจน์ราศีพฤษภ มีดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวดาวศุกร์คือเลขหก ราศีพฤษภ นับตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาดาวศุกร์โคจรได้ตั้งเป็นมหาจักร แปลว่าโลดโผนต่อสู้แข่งขันมหาจักรฟักตัวให้เป็นใหญ่กว่าจะได้ต้องบุบันฟันฉงเฉงช่าง ผาดโผนหนักหนาหน้ายำเกงยศยิ่งเพลงจึงมีให้ดีใจ ต่อสู้และชนะนะผาดโผน หลากหลาย เหนื่อยเดี๋ยวงานเช้าเดี๋ยวงานบ่ายเดี๋ยวงานเย็นเดี๋ยวงานค่ำงานเช้างานบ่ายเงินไม่ค่อยเข้างานเยอะ <laughs> นะทำต่อไปแล้วมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ มันจะประสบความสำเร็จเมื่อไหร่ห้าธันวาเป็นต้นไปห้าธันวาเป็นต้นไปชาวราศีพฤษภที่ลงมือทำสุดกำลังสุดชีวิต จะประกอบธุรกิจในสิ่งทั้งหลาย จะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่เพราะหลังจากวันที่ห้าธันวาคมเป็นต้นไปดาวประจำตัวของชาวราศีพฤษภโคจรได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคราชาโชคฉลกเฉลาผลบุญเก่าผลงานเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจมีสมบัติดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหามาเองมาเองฟันธง เอาละ ชาวราศีพฤษภโดยองค์รวมดีเรื่องเรื่องงานเนี่ยนะเรื่องงานหาให้เจอมันเป็นจุดแห่งการเปลี่ยนแปลงในรอบเจ็ดปีตั้งแต่ปีหกหกจนถึงปีเจ็ดสองพศนะ หาให้เจอ หาให้ได้เจอให้ถึงที่ใช่แล้วลงมือทำสุดกำลัง และเห็นได้ชัดว่า จุดจังหวะเดือนธันวาเนี่ยเป็นจุดที่ดีที่จะมีโอกาสสำเร็จ เห็นผลแห่งความสำเร็จ สดชื่นชื่นมื่น เรื่องงานเงิน อยู่ไปในทิศทางที่ดีมีโอกาสได้เงินมีโอกาสได้หมุนเงินสภาพคล่องทางการเงินจะดีส่งท้ายปลายปี ชาวราศีพฤษภสภาพการเงินจะดีส่งท้ายปลายปีสองร้อยหกสิบเจ็ดจ้าฟันธง เรื่องของความรักและครอบครัวดาวคนรักดาวหุ้นส่วนอยู่ในมุมที่เรียกว่าเฉาขาดถังเช่าและไวอาก้า เหมือนหมดแรงเพราะดาวอังคาร คือดาวคู่ครองคนรักหุ้นส่วนคู่ค้ามันเฉื่อยเราลุกเรามีกำลังแต่มันเฉื่อยมันไม่ใช่เราเรื่องของมันนะเดี๋ยวเราลุกเองไม่เป็นไรคือเป็นเวลามันเป็นแบบนี้นะต้องเข้าใจด้วย เข้าใจนะเข้าใจตรงกันนะว่าโดยสภาพตัวคุณของคุณน่ะดีลุยสุดกำลังแต่แต่คนคนที่คุณทำอะไรด้วยเนี่ยคุณต้องไปปลุกให้เขาตื่นนะให้เขาเกิดความคึกคัก presentation นำเสนอกระทุ้งลายกระแทกนู่นนี่นั่นนะป่าล้อมเมืองนะจุดไฟเผามันเลยเนี่ยเห็นไหมหลายสถานแล้วดี เรื่องของสิ่งที่ควรกระทำดูแลพฤหัสบดีทับตัวเองไปสร้างบุญสร้างกุศลด้วยศรัทธาผมเคยมีสถานการณ์แบบนี้เหมือนชาวราศีพฤษภเนี่ย สถานการณ์อย่างนี้พอส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ผมก็จะไปวัดโบราณวัดเก่าแก่วัดประวัติศาสตร์วัดใหญ่ชัยมงคลไปไหว้สักการะพระประธานพระสมเด็จพระนเรศวรมหาราชรูปเคารพพระองค์ประทับนั่งอย่างยิ่งใหญ่ ไปวัด พนัญเชิงไปไหว้หลวงพ่อโตนะ ไปวัดพระแก้วไปไหว้พระแก้วมรกตไปวัดสะเกตขึ้นภูเขาทองชีวิตจะเจริญขึ้นชีวิตอาจารย์ในช่วงเดินผ่านชีวิตแบบนี้ทำแบบนั้นจึงเล่าให้ฟังไปทำตาม ที่ได้บอกกล่าวแล้วก็เคยเล่ามาตลอดแล้วควรจะหานี่น้ำอบคันธมาศเนี่ยนะผสมน้ำอาบตัวเพื่อเสริมมงคลบุญญาราศีให้มันชื่นอกชื่นใจชื่นฉ่ำเนี่ยนะน้ำอบคันธมาศเนี่ยตำรับพระองค์เจ้าพวงสร้อยสะอาง ไม่ใช่แค่อาบหรือสงน้ำพระในช่วงสงกรานต์นี่อาบน้ำล้างหน้าได้ทุกวัน ใส่ขัน เอาน้ำใส่ขันเปล่าเนี่ยนะ เปิดน้ำจากก๊อกใส่แล้วใส่เนี่ยไปสักสามหยดในนี้จะมีน้ำอบคันธมาศตำรับโบราณของไทย เป็นภูมิปัญญาไทยของพระองค์เจ้าพวงสร้อยสะอางแล้วก็ใส่น้ำมนต์เป็นนับพันพันพิธีเสริมบุญญาราศีให้เป็นมหามงคลชัยมีไว้ดีนะจะราศีพฤษภยิ่งดีราศีอื่นก็ได้นะ แล้วควรมีอันนี้ เหรียญหลวงพ่อเงินนะ เหรียญเนี้ย เป็นเหรียญแจก เรียกว่าเหรียญขวัญถุงไหนมีรูปเหรียญชัดๆไหม เหรียญขวัญถุง นะเนี่ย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 นะ เหรียญขวัญถุงอันนี้เหรียญขวัญถุงสำหรับแจกเนี่ย เราจะมีนะรุ่นสร้างบุญมีเงินมีทองเนี่ยนะเป็นเหรียญที่แจกให้กับผู้ที่มีอุปการะคุณกับผมเพราะผมสร้างถวายวัดและก็ส่วนหนึ่งเอามาเป็นมงคลที่ระลึกให้กับผู้ที่ ซื้อปฏิทินโหร นะ จองปฏิทินโหรปีสองพันหกสิบแปดเล่มนี้ นี่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าเนี่ยนั่นค่านึงปฏิทินเนี่ยนะ หนาเกือบพันหน้า นะมีข้อมูลรายละเอียดยิบ ติดต่อพบปะเจรจานัดหมายประชุม นะไลฟ์สดขายของเวลาใดเล่มนี้เลยแล้วก็แจกเหรียญ หลวงพ่อเงินขวัญถุง ค่าส่งไม่คิด สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทสนใจติดต่อเลยนะต้องมีเพราะคุณปีสองพันหกสิบแปดรวยนะครับ